นางเอกงานดีพีพีปุญปรีดี เตรียมมีงานใหม่ปีหน้าแบบจุกๆ โดยมารวมตัวกับ the แก๊งพระนางขายดี เดนิส เจลินชา น้ำฟ้าธัญพัฒน์และอีกมากมาย เพื่อส่ง New Energy ให้กับแฟนๆ ช่อง สาม โดยเฉพาะค่ะ สองพระเอกเด่นคุณเพื่อนคณินอวดความฟิตเต็มตาทั้งกล้ามแขนกล้ามอก รวมทีมสี่นางเอกรุ่นน้อง พีพี น้ำฟ้า ติตะ เดนิส กับชุดสไตล์แตกต่างแต่คุมโทนสีดำสวยเข้มทุกคน ถ่ายปฏิทินปีใหม่ช่อง สาม เดือนกันยายนในคอนเซปต์ New Energy โพสท่า group shot ร้อนแรงเซ็กซี่โดย compose ของหนุ่มเพื่อน และท่ายากของสาวติตะที่ตัวเล็กแต่เป็นฐานให้เพื่อนๆได้เหลือเชื่อ แฟนๆสามารถดาวน์โหลดปฏิทินออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชันสาม plus ค่ะ
แกงนั้นเป็นไง
แต่ตีตี
ต้องมาอยู่นี่เพราะเดี๋ยวพุ่งไปข้างหน้า
วันนี้เราก็มาในธีม New Energy ค่ะ ก็ Energy จริงๆ เพราะว่าคนหนึ่งต้องเก่งขาขวา คนหนึ่งต้องเก่งขาซ้าย
คนนึงต้องเก่งบ่าเก่งหลังเพราะว่าเรารักกันสุดๆค่ะ
ถูกถ่ายน้ำหนักมาอย่างเต็มที่โดยเฉพาะติตา
เป็นตัวแบกค่ะ เป็นนักแบก ก็เป็น energy ใหม่ๆ พลังบวกใหม่ๆ
วันนี้เราก็มาในลุคแบบลุคแฟร์ๆนะแบบ wet look เปียกๆก็ถ่ายไปถ่ายมาเหมือนเหงื่อเริ่มออก
ก็ถ่ายปฏิทินครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เซตก็โอเคสนุกดี <laughs> ทุกคนน่าน่ารักมากเลย
ใช่ก็ก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะมี energy ให้ทุกคนเปิดดูและรู้สึกสดชื่น ให้สดใสทั้งตลอดปีตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้น้องใหม่เหมือนกันครับ รู้สึก ก็ New Energy ครับ ไม่เคยถ่ายมาก่อนเหมือนกันแนวนี้ เปิดเบาๆครับปีนี้
สักหน่อยสักหน่อย
ดีนะออกกำลังกายมา
ค่ะ เป็นความสดใสเหมือนเดิมค่ะ ปีงูเล็กด้วย เราก็สดใสรับเงินรับงานค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่พลาดปฏิทิน
ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่สาม plus นะคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ